สวัสดีครับ สวัสดี FC คู่คนเลยนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ประสิทธิ์ คนเมืองนะครับ ตั้งแต่เจ๊ามาฮับสายโทรศัพท์นักหนาปาป้านนะครับ แล้วก็บ่ว่าจะเป๋นตาง Facebook ไอดีไลน์ส่วนตั๋วของผมนะครับ ตี้ไถ่ถามมานักขนาดในช่วงนี้นะครับ ถามมาว่าอาจารย์ประสิทธิ์ บอกเทคนิคตี้จะหื้อลำไยติดปี๋ต่อไปได้ก่อนะครับ ได้ครับ วันนี้สิ่งตี้ผมจะมานำเสนอหื้อกับป้อแม่ปี้น้อง คุณลุงคุณป้า จาวไฮ่จาวสวน แล้วก็ FC วัยรุ่นทั้งหลายได้เข้าใจ๋กั๋นนะครับ ผมจะมาบอกจากประสบการณ์จริงๆ ของผมว่าทำอย่างใดหื้อลำไยติดในปี๋ต่อไปเป๋นเทคนิคนะครับเนาะ ตี้ผมได้ย้ำเสมอหื้อหมู่เฮาเข้าใจ๋ก่อนครับว่า เวลาเก็บลำไยเสร็จ ผมจะบอกหื้อหมู่เฮาเข้าใจ๋ชัดเจนกั๋นว่าหื้อรีบใส่โดโลไมต์ก่อน เพราะหยังผมถึงบอกหื้อใส่โดโลไมต์ฮู้ก่อครับ เพราะเฮาจะไปแก้หื้อดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ก่อน จากตี้เฮาใจ๊สารเคมี ใจ๊ปุ๋ย ใส่สารหยังลงไปเนี่ยครับ ฮากลำไยก็ถูกทำลาย พอเฮาใส่โดโลไมต์ปุ๊บนะครับ วันนี้เฮาใส่โดโลไมต์ปุ๊บ เฮาเก็บลำไยเสร็จ เฮาใส่โดโลไมต์เลย ใส่โดโลไมต์ไปต้นละเกิ่ง โลเกิ่ง 2 โล ใส่ไปแล้วนะครับ พอใส่ไปปุ๊บเนี่ย เฮาแต่งกิ่ง แต่งกิ่งไป หลังจากวันตี้เฮาใส่โดโลไมต์เนี่ย เฮานับไปแหมสัก 10 วัน 12 วัน 13 วัน เฮาก็ใส่ปุ๋ย 4600 บวก 15 15 15 เอา 4600 มานึ่งกระสอบ 15 15 15 มานึ่งกระสอบ แล้วมาผสมกั๋น แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปนะครับ ผมอยากหื้อใส่ทุก 10 วัน ใส่นะครับ หลายท่านโทรมาแหมนะครับ ว่าอาจ๋ารย์ประสิทธิ์ ต๋อนนี้ลำไยลุงโป่งใบขึ้นมาพ่องแล้ว ทำใดดี จัดเลยนะครับคุณลุง ปุ๋ยเกตสูตร 2555 1 กิโลนะครับ ซองนึ่งมี 1 กิโลนะ ป้อลุงเอาใส่เลย แล้วตี้สำคัญเน่อป้อลุง ป้อลุงต่อน้ำ 200 ลิตรนี่นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ปุ๋ยเกต 2555 1 กิโล แล้วใส่ยาฆ่าแมลงไปตวยนะครับ ฮักษาใบชุดแรกไว้นะครับ ใบชุดแรกแก่ ชุดสองก็จะออกมาแหมนะครับ อู้ง่ายๆ ว่า ทำหื้อมันโป่งสามครั้ง ลำไยโป่งสองเตื้อเนี่ย ถามผมมานักขนาดว่า เอ๊ะ อาจ๋ารย์ประสิทธิ์ ใส่สารแล้วมันจะออกก่อ ออกครับ มันจะออกแซมใบ ผมหื้ออยู่เปอร์เซ็นต์ 60 40 70 30 เนาะ แต่ถ้าจะถามว่าเทคนิคตี้อาจ๋ารย์ประสิทธิ์ทำทุกครั้งเนี่ย ลำไยออกเป๋นจ้อสะเหลี่ยมเนี่ย อาจ๋ารย์ประสิทธิ์ทำอย่างไร ผมหื้อมันโป่งสามเตื้อ ถ้ามันโป่งสามเตื้อนะครับ น้องๆ FC วัยรุ่นฟังให้ดีนะครับ ต้องทำหื้อลำไยโป่งสามเตื้อ แล้วปี๋ถัดไปลำไยก็จะออกแหมนะ ออกเป๋นจ้อสะเหลี่ยมต่างหากนะครับนะ เพราะฉะนั้นตังบนเนี่ยครับ ต๋อนนี้พ่นด้วยปุ๋ยเกตสูตร 2555 1 กิโลต่อน้ำ 200 ลิตร ใส่ยาฆ่าแมลงตวยเน่อ ดูแลเรื่องหนอนเรื่องแมลง ห้ามหื้อมารบกวนใบ ชุดแรก ชุดตี้สอง ชุดตี้สามตี้ออกมานะครับนะ แล้วลำไยปี๋ถัดไปจะออกแน่นอน อันนี้เป๋นเทคนิคตี้ผมมาบอกกับ FC วัยรุ่นหื้อเข้าใจ๋ไว้เลยว่า ทำอย่างใดหื้อปี๋ต่อไปลำไยออกต่อๆ ไป คือหื้อลำไยโป่งหื้อได้สามรอบนะ ทำเถอะครับ ทุกคนทำได้ ผมทำได้ ทุกคนก็ทำได้นะครับ นะ คะแนนทำมันจริงๆ นะครับ นะ โอเคนะครับ ทุกวันนี้เฮาเดินมาด้วยกั๋น เฮาเดินไปพร้อมกั๋น ผมมั่นใจ๋ว่าถ้าหมู่เฮาเดินเคียงข้างกั๋นไปนะครับ ฟ้าตี้เกยมืดมนเนี่ย สักวันต้องสว่างไสวแน่นอน จาวสวนจะต้องยิ้มได้แน่นอน ถึงปี๋นี้ราคาจะถูก ปี๋ต่อไปก็ต้องแปงขึ้นมาแน่นอนนะครับ สู้ๆ นะครับ เฮาจะสู้ไปด้วยกั๋นและจะเดินเคียงข้างกั๋น คำคมทิ้งท้ายนะครับ ผมอยากจะฝากหื้อปี้น้อง FC วัยรุ่น แล้วก็ปี้น้องตี้อยู่เคียงข้างผม จาวสวนลำไยฟังไว้นะครับ เป๋นคำคมของอาจ๋ารย์ตุ๋ยกีตาร์ไฟนะครับ ได้อู้ไว้ดีมากเลยนะครับ อาจ๋ารย์ตุ๋ยกีตาร์ไฟได้อู้คำคมทิ้งท้ายไว้ว่า บ่ว่าจะวันไหน นาทีไหน คุณจงทำวันนี้หื้อดีที่สุดก่อน แล้ววันต่อไปจะดีขึ้นมาเอง เป๋นคำคมของอาจ๋ารย์ตุ๋ยกีตาร์ไฟนะครับ วันนี้อาจ๋ารย์ประสิทธิ์ คนเมืองก็ฝากหื้อทุกคนกดติดตามและกดถูกใจ๋ตวยนะครับ